สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลให้ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ แข่งในเวลา หกโมงครึ่งคู่เร็วสุดของพรีเมียร์ลีกวันนี้เลย ไปพูดถึงทั้ง สอง ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของนิวคาสเซิลกันก่อน ฟอร์มดีมากๆนะ หลังจากที่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมครับ เกมล่าสุดก็ถล่มลีดไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์คว้าชัย สี่ เกมติดต่อกันครับ เกมนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับ ขาดไรอันเฟเซอร์ คิลันทิปเปีย คาร์ลัมวิลสัน พวกนี้ที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่ไม่พร้อมส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมหมดครับ เกมที่เจอกับนอริชเนี่ยก็พักไปหลายคนเหมือนกันนะ ฟาเบนชา จอนโจ เชลวี อัมเมลอน คิสวูด พวกนี้คาดว่าจะมีชื่อกลับมาเกมนี้หมดแหละนะครับส่วนแกนหลักรายอื่นๆก็พร้อมครับ มาตินดูบราฟกา แดนเบิร์น แมตต์ทาร์เกต บูโน่กิมมารายที่ฟอร์มดีมากๆเลย รวมถึงโชลินตันด้วยครับ แล้วก็ตัวจี๊ดอย่างอลองแซงมักซิแมงนี่ก็พร้อมบู๊เหมือนเดิม ดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะนิวคาสเซิลชุดนี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลครับ แน่นอนแหละฟอร์มดีอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ บวกกับข่าวเยเกนคล็อปที่เพิ่งต่อสัญญาไปอีกด้วยน่าจะเรียกความกระตุ้นได้อีกเยอะเลย ความพร้อมในเกมนี้ซิมิการ์กับเคอร์ติสโจนป่วยครับโรเบโตเฟอร์มิโนเนี่ยเช็คฟิต ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับ อยู่ที่ว่าคล็อปจะจัดใครลงสนามจะมีการ rotation บ้างหรือเปล่า แต่คิดว่าโจเอลมาติปเนี่ยน่าจะกลับมายืนคู่กับฟานไดนะ เพราะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นโกนาเต้ครับ ส่วน สาม กลองกลางเนี่ยก็อาจจะเห็นนาเบเกต้าลงมาเปลี่ยนบ้าง สามแนวรุกวันนี้อาจจะเห็นโชต้าครับ น่าจะเป็นซาร่าโชต้ามาเน่วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องชนะมากกว่าหนึ่งลูกครับ แต่ผมคิดว่าก็มีโอกาสไหวนะ แม้จะออกไปเยือนก็ตามครับ โดยแรงผลักดันที่มีถ้านำก่อน ถ้าได้สามแต้มก็คือขึ้นไปนำจ่าฝูงก่อนด้วย ได้เรียกความมั่นใจอีกไปกดดันทีมคู่แข่งอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลน่าเชียร์มากๆครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ